เรารวมพลังสร้างงานเพื่อการศึกษา นครราชสีมามีใจรักสามัคคี พวกเราเขตหกรวมหกอำเภอมุ่งทำความดี องค์ย่าโมของเรานี้ที่บูชา อำเภอคงบัวใหญ่แก้งสนามนาง พร้อมบ้านเลื่อมบัวลายและสีดา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนา คุณธรรมนำวิชาเพื่อเยาวชน เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรายืนหยัดความเท่าเทียมทั่วทุกแห่งหน ก้าวทันยุคเทคโนโลยีให้ปวงชน มุ่งสร้างคนสร้างงานเพื่อการศึกษาสพปนครราชสีมาเขตหกรวมใจ เพื่อเด็กไทยก้าวต่อไปอย่างงามสง่า ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพาความร่มเย็น เรารวมพลังสร้างงานเพื่อการศึกษา นครราชสีมามีใจรักสามัคคี พวกเราเขตหกรวมหกอำเภอมุ่งทำความดี องค์ย่าโมของเรานี้ที่บูชา อำเภอคงบัวใหญ่แก้งสนามนาง พร้อมบ้านเลื่อมบัวลายและสีดา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนา คุณธรรมนำวิชาเพื่อเยาวชน เรารักช ติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรายืนหยัดความเท่าเทียมทั่วทุกแห่งหน ก้าวทันยุคเทคโนโลยีให้ปวงชน มุ่งสร้างคนสร้างงานเพื่อการศึกษาสพปนครราชสีมาเขตหกรวมใจ เพื่อเด็กไทยก้าวต่อไปอย่างงามสง่า ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพาความร่มเย็น ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพา ความร่มเย็น
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับช่อง Korat หก Channel กับดิฉันวรางคณาประทุมศรีซึ่งจะนำเสนอ Best Practice ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหกและจะออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะสำหรับช่อง Korat หก Channel ของเราได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากท่านดร.กาญจนาเปรมพิรักษาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหกสำหรับวันนี้ขอนำเสนอ Best Practice ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหกจะน่าสนใจขนาดไหนนั้นเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านโคกกระเบื้องสามัคคี โรงเรียนที่น่าดู น่าอยู่และน่าเรียน มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ หรือ Best Practice ก็คือกิจกรรมส้วมสุขสันต์หรือ Happy Toilet ซึ่งส้วมของเราได้มาตรฐาน เอช เอ เอส และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหก ทุกท่านอยากทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าส้วมของเรามีดีอย่างไร มาค่ะ เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังตามมาเลยค่ะ
การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice กิจกรรมส้วมสุขสันต์ Happy Toilet โรงเรียนบ้านโคกกระเบื้องสามัคคี อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา หลักการและเหตุผล ผู้อำนวยการมักจะพูดกับนักเรียนและครูอยู่เสมอว่า เราจะทำโรงเรียนแห่งนี้ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในทุกเรื่อง ทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วของโรงเรียน ตลอดจนกิจกรรมทุกกิจกรรมจะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน เยาวชน ประชาชน ตลอดจนผู้เข้ามาเยี่ยมชมโรงเรียน จากปณิธานที่ตั้งไว้เป็นโอกาสดี เมื่อในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้มีนโยบายให้ความสำคัญในเรื่องส้วมสุขสันต์หรือ เอช เอ เอส ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของผู้อำนวยการ และความเอาใจใส่ของครูทุกคน โรงเรียนจึงได้จัดทำโครงการส้วมสุขสันต์ตามมาตรฐาน เอช เอ เอส ขึ้น โรงเรียนของเราพัฒนามาเป็นส้วมสุขสันต์หรือ Happy Toilet ได้อย่างไร เรามีกลยุทธ์ในการพัฒนาส้วมสุขสันต์ของโรงเรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วม มีการสื่อสารที่ดี มีมาตรการทางโรงเรียน สู่การเรียนรู้และวิชาการ ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน การมีส่วนร่วม โดยเราได้มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลโคกกระเบื้อง เราได้มีการเชิญวิทยากรมาให้ความรู้นักเรียนในเรื่องการดูแลสุขลักษณะที่ดี การสื่อสาร เราได้มีแกนนำอย.น้อย ได้ให้ความรู้กับน้องๆในโรงเรียน มาตรการทางโรงเรียน คณะครูที่รับผิดชอบ ได้มีมาตรการดูแลนักเรียนและตรวจตาการทำความสะอาดห้องส้วม พร้อมกับรายงานผลหน้าเสาธงเป็นประจำทุกวัน สู่การเรียนรู้และวิชาการ ได้มีการนำความรู้เรื่องส้วม ไปบูรณาการการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ และได้มีการจัดการเรียนรู้ในคาบกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ จุดเด่นส้วมสุขสันต์ Happy Toilet ของโรงเรียนบ้านโคกกระเบื้องสามัคคี เราเน้นเรื่องความสะอาด Healthy ความพอเพียง Accessibility และความปลอดภัย Safety และเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน นักเรียนมีพฤติกรรมในการใช้ส้วมที่ถูกต้อง อีกทั้งมีภูมิทัศน์รอบห้องส้วมที่สวยงาม ความสะอาด น้ำใช้สะอาดเพียงพอและไม่มีลูกน้ำยุงลาย ภาชนะเก็บกักน้ำ ขันตักน้ำสะอาด อยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจก สะอาด ไม่มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพดีและใช้งานได้ สบู่ล้างมือพร้อมให้ใช้ตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ มีถังขยะสภาพใช้งานได้ดี สะอาด มีฝาปิดอยู่ในสภาพดี ไม่รั่วซึมบริเวณใกล้เคียง มีการระบายอากาศที่ดีและไม่มีกลิ่นเหม็น สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูลและถังเก็บน้ำใช้งานได้ มีระบบการกำจัดสิ่งปฏิกูลภายในโรงเรียน โดยวางระบบท่อใต้ดิน พร้อมกับมีท่อรองรับสิ่งปฏิกูลและไม่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวน ความพอเพียง จัดให้มีส้วมพอเพียงสำหรับครูและนักเรียนในโรงเรียน ความปลอดภัย บริเวณที่ตั้งส้วมเหมาะสมและปลอดภัย โดยเราได้มีการแยกห้องส้วมสำหรับชายหญิง โดยมีป้ายหรือสัญลักษณ์ที่ชัดเจน ที่จับเปิดปิดประตู และที่ล็อกด้านใน สะอาดอยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ พื้นห้องส้วมแห้ง แสงสว่างเพียงพอ สามารถเห็นได้ทั่วบริเวณ มีห้องน้ำ ห้องส้วม เพียงพอตามมาตรฐาน ไม่มีกลิ่นเหม็น มีน้ำใช้เพียงพอ การมีส่วนร่วมของนักเรียน จัดให้มีการทำความสะอาด และระบบควบคุมตรวจตราเป็นประจำ พร้อมกับรายงานผลทุกวัน โดยเรามีการแบ่งเขตการรักษาความสะอาดที่ชัดเจน พฤติกรรมในการใช้ส้วมของนักเรียนที่ถูกต้อง โดยครูได้ให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับการใช้ส้วมที่ถูกสุขลักษณะ โดยมีการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการเรื่องส้วมในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ภูมิทัศน์รอบห้องส้วม มีการจัดภูมิทัศน์และวัสดุตกแต่งได้สัดส่วนและเหมาะสม บริเวณโดยรอบสะอาด ปลูกไม้ดอกไม้ประดับสวยงาม โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อม มีการจัดระบบดูแลรักษาสวนหย่อม และมีผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน กิจกรรมส้วมสุขสันต์ของเรามีดังนี้ หนึ่ง นักเรียนแกนนำสำรวจส้วมตามเกณฑ์มาตรฐาน สอง มีการติดตามการทำความสะอาดทุกวัน สาม มีการกำจัดควบคุมลูกน้ำยุงลาย สี่ การจัดสบู่ที่ล้างมือ สบู่ไว้บริการ มีการสอนการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอน ห้า การใช้พืชสมุนไพรเพื่อสร้างกลิ่นหอมในห้องน้ำ หก มีการจัดเวรการทำความสะอาดและเปิดน้ำไว้ตลอด เจ็ด มีการเปลี่ยนน้ำทุกวันศุกร์ และนักเรียนช่วยกันรักษาความสะอาดตลอดเวลาที่ใช้สบู่ล้างมือพร้อมใช้ตลอด วิธีการที่ทำให้สำเร็จ โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องส้วมสุขสันต์ด้วยระบบวงจรคุณภาพตามขั้นตอน พี ดี ซี เอ ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง Plan ประชุมวางแผนร่วมกันระหว่างคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อออกแบบการพัฒนาส้วม โดยศึกษาจากเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะของกรมอนามัย ขั้นที่สอง ดู ปรับปรุงตกแต่งส้วมให้เป็นไปตามเกณฑ์ส้วมสาธารณะ พร้อมตกแต่งระบบน้ำ ระบบไฟฟ้า ให้พร้อมน่าดู น่าใช้ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอน บูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยจัดแบ่งนักเรียนรับผิดชอบทำความสะอาดส้วม และผู้ตรวจบริเวณตามกิจกรรม ห้าสอ ครูที่ปรึกษาปฏิบัติตามคู่มือ พร้อมกำกับการดำเนินงานของนักเรียน นักเรียนบันทึกการตรวจส้วม และแจ้งในกิจกรรมหน้าเสาธงเป็นประจำทุกวัน ขั้นที่สาม เช็ค ครูประเมินพฤติกรรมลักษณะอันพึงประสงค์ และสรุปเมื่อสิ้นภาคเรียน ขั้นที่สี่ Act ปรับปรุงคู่มือและเกณฑ์ตัวชี้วัด ให้สอดคล้องกับความคาดหวังของผู้เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ ผลการดำเนินงานกิจกรรมส้วมสุขสันต์หรือ Happy Toilet จากการจัดโครงการกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องส้วมสุขสันต์ประสบผลสำเร็จได้ดีจากผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นดังนี้ โรงเรียนได้รับรางวัลโครงการกิจกรรมการเรียนการสอนส้วมสุขสันต์ลำดับที่หนึ่งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และล่าสุดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งทำให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีในการใช้และรักษาความสะอาดห้องส้วม มีทักษะในการใช้ห้องส้วมอย่างถูกสุขลักษณะ ล้างมือได้สะอาดอย่างมีประสิทธิภาพ ตามวิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอน ตลอดจนมีทักษะในการดูแลห้องน้ำ ห้องส้วมอย่างถูกวิธี โครงการกิจกรรมการเรียนการสอนส้วมสุขสันต์เป็นการเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริง การเรียนรู้ที่ได้จากประสบการณ์ตรงของผู้เรียน อันเป็นการที่ผู้เรียนได้สัมผัส ได้เห็นด้วยตนเอง ส่งผลทำให้นักเรียนได้รับประสบการณ์อย่างเป็นรูปธรรม และผู้เรียนจะสามารถซึมซับประสบการณ์นั้นๆได้นาน ตามทฤษฎีกรวยประสบการณ์ของ เอ็ดการ์ เดล และการเรียนรู้จากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สอดคล้องกับกิจกรรมของนักเรียน นับว่าเป็นการจัดการเรียนการสอนที่ได้ผล ทำให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับจากผู้ที่สนใจให้เป็นต้นแบบจากการใช้สื่อสภาพจริงในเรื่องส้วมสุขสันต์
จบลงไปแล้วสำหรับ Best Practice ของโรงเรียนที่นำเสนอไปนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับโรงเรียนของท่านได้เป็นอย่างดีค่ะ ท่านสามารถติดตามรับชมผ่าน YouTube ช่อง Korat หก Channel หรือ Facebook สพปนครราชสีมาเขตหกค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ขอฝากความรักความห่วงใยจากท่านดรกาญจนาเปรมพิรักษา ภายใต้ Korat หกเรารักกัน เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
เรารวมพลังสร้างงานเพื่อการศึกษา